วนะฮะขอเสียงปรบมือต้อนรับ ONG SEONG WU ครับ เชิญครับ สวัสดีครับ 안녕하세요 ก่อนอื่นทักทายพี่ๆสื่อมวลชนที่นี่ก่อนแล้วกันฮะ
인 사 소개부터 먼저 부탁드리겠습니다.
어, สวัสดีครับ 어, ONG SEONG WU ครับ <laughs> 너무 반가워요.
ฮะ
오랜만이에 요.
ไม่ได้เจอกันนานนะคะยินดีที่ได้เจอกันใหม่
ฮะอ่ะเชิญนั่งดีกว่าฮะ
네, 앉으 실게요.
นี่นะฮะถามก่อนเลยก่อนเลยมีรอเรือด้วยนะเนี่ย fan meeting ครั้งนี้รู้สึกยังไงบ้างฮะซองอู
네, 아, 우선 너무 오랜만이고요. 그리고 미소의 도시에 또 와가지고 또, 어, 큰 함성 소리 듣고 또 여기 들어와가지고 너무 큰 힘을 또 받았고 또 그 큰 힘을 받고 다시 돌아갈 예정입니다.
เขาบอกว่าไม่ได้มาประเทศไทยนานมากเลยเนาะก็คือรู้สึกดีมากๆที่อยู่ในประเทศ Land of Smile นะคะเต็มไปด้วยรอยยิ้มเขาบอกว่าขอบคุณทุกคนที่ต้อนรับแบบอบอุ่นมากๆตั้งแต่ครั้งแรกแล้วก็วันแรกที่เขามาที่นี่นะคะรอบนี้แล้วเขาบอกว่าเขาจะเติมพลังไปเต็มที่จากนี้แล้วก็กลับไปขยันทำงานด้วย
เขาพูดนิดเดียวทำไมคุณแปลยาวจังเลยฮะคุณเซยอง คุณแปลเกินไปเนี่ย
ประมาณนี้ค่ะ
ยืนยันสิฮะ
คำถามต่อไป
คำถามต่อไปฮะนี่เป็นครั้งแรกในฐานะศิลปินเดี่ยวที่จะมาเป็นแฟนมิทติ้งในครั้งนี้ฮะเตรียมอะไรพิเศษมาฝากแฟนๆบ้างฮะซองอู
어, 오늘 팬미팅을 위해서 어, 처음으로 이제 혼자 무대에서 이제 춤추고 노래하는 모습을 이제 보여드릴 수 있겠죠? 네.
ก็คือจะพิเศษตรงที่ว่าก็จะมีเวทีเดี่ยวก็คือร้องเพลงแล้วก็เต้นให้ดูแบบเดี่ยวๆเลย
ฮะ อ่าบอกเลยว่าแฟนๆรอคอยครั้งนี้มากๆเลยฮะที่จะได้พบคุณ
팬분 들이 너무너 무 기 다리고 기대하고 계신다 고.
<laughs> 네, 저도 기대됩니다.
ผมก็เหมือนกันค่ะ
นะฮะถามถึงชื่องานคอนเซ็ปต์งานในครั้งนี้บ้าง Eternity ดังนิรันดรในความหมายของคุณมีอะไรที่พิเศษไหมฮะกับคำว่าดังนิรันดร
어, 영원이라는 말이
네.
굉장히 저도 그렇고 팬들도 그렇고 서로가 지금 영원, 원하는
네. 네.
그런 단어일 거라고 생각해요. 굉장히 서로에게 소중한 의미고, 그래서
네.
또 이제 첫 번째 팬미팅을 시작하는 만큼 서 로가 영원했으면 하는, 어, 시작을 담아서
네. 네.
그런 마음으로, 어, 영원이라는 주제를 정해봤습니다.
เขาบอกว่าคำว่า eternity หรือดังนิรันดรนะคะคือมันเป็นคำที่สำคัญมากๆแล้วก็คือทั้งคุณ ONG SEONG WU แล้วก็แฟนๆเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นคำที่ลิงก์ทั้งสองเนี่ยได้ดีมากๆเพราะว่ามันเป็นคำที่เขาต้องการและอยากให้เป็นอย่างนั้นวันนี้เป็นครั้งแรกที่เขามีแฟนมีตติ้งเดี่ยวในประเทศไทยมันก็จะเป็นเริ่มต้นเขาอยากให้อยู่ด้วยกันแบบไม่มีสิ้นสุดก็คืออยู่ด้วยกันดังนิรันดร
อ่าเหมือนคอนเซ็ปต์นะครับว่าระหว่าง ONG SEONG WU กับแฟนๆที่จะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงแม้เวลาจะเปลี่ยนไปก็ตาม นะฮะอ่ะได้เจอแฟนๆชาวไทยอีกครั้งรู้สึกยังไงบ้างฮะ
어, 우선 좀 떨, 떨리고요. 오랜만이라서, 그리고 오랜만에 무대 위에서 제가 어, 춤을 추고 노래하는 게, 게 다가 또 혼자서 해야 하니까 그런 거에서 이제 굉장히 떨리고, 그리고 너무 기대가 되고, 어, 굉장히, 어,
네. 네.
그, 큰 힘을, <laughs> 함성 소리의 큰 힘을 받 아, 받아서 열심히 무 대 했으면 좋겠습니다.
네. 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 เขาบอกว่าเขาตื่นเต้นมากๆเลย เขาก็รอคอยที่จะเจอทุกคนมากๆ แต่ว่ามันจะเป็นครั้งแรกที่เขาได้โชว์บนเวทีคนเดียวร้องเพลงให้แฟนๆชาวไทยแบบคนเดียวล้วนๆบนเวทีเขาก็ตื่นเต้นมากๆ แต่เขาเชื่อว่าแฟนๆจะกรี๊ดแล้วก็ให้กำลังใจเขาเยอะ ซึ่งเขารู้สึกว่าเขาจะเติมพลังเต็มที่จากที่นี่ไปพัทยาทางได้
ซึ่งแฟนๆรอคอยพบเขาและเตรียมพร้อมกรี๊ดให้คุณแน่นอนดูสิฮะสื่อมวลชนวันนี้เห็นไหมฮะมากมายคับคั่งแน่นจนแทบจะไม่มีที่ยืนอยู่แล้วฮะตอนนี้แปลให้เขาฟังฮะแปลให้เขาฟัง
정 도로 이렇 게 많이들 오셨다고 우리 기 자분 들도.
아 니, 음,
네. 어, ก็เห็นอยู่นะ
เอออ่ะ เกินหน้าที่ไงแค่อยากเล่าให้ฟังนะฮะคุณ อืมหันไปยิ้มให้ด้วย <laughs> นี่มาถึงไทยแล้วอยากไปเที่ยวไหนเป็นพิเศษไหมฮะ
태국에 오셔가지고 아, 가장 가보고 싶은 곳이 있을까요?
어, 가장 이전에 왔던 태국 갔을 때 왔던 곳이
네. 네.
어, 파, 파 타 야 서 거기 이제 섬에 갔었는데
파 타야, 네. 네.
어, 거기를 다시 한번 추 억하며 가보고 싶네요.
네. เขาจำได้ว่าครั้งล่าสุดที่มาประเทศไทยเขาได้มีโอกาสไปพัทยาแล้วก็ได้เข้าเกาะด้วยครับตอนนั้นคือจำได้ว่าที่นั่นสวยงามมากถ้ามีโอกาสอยากไปเกาะนั้นอีก
อ่าแล้วทานอาหารไทยบ้างหรือยังฮะ
태국 음식 좀 드셨나요? 오셔가지고?
네, 와서 먹었습니다.
ทานแล้วค่ะ
네.
ทานอะไรไปฮะอยากรู้อ่ะ
어 떤 음식 드 셨는지 기억하세요?
ต้มยำกุ้ง
똠 얌꿍 같은
어, 똠양꿍 먹었어요. 근데 좀 특이 하더라고요.
ทานแล้ว
그, 코코넛
네
이랑 같이 되어 있어서
네 네
그게 더 맛있었어요.
เขาบอกว่าครั้งนี้เขาเขาบอกว่ามันเป็นต้มยำกุ้งที่มันมีกะทิลงไปด้วยน่าจะเป็นน้ำข้นเขาบอกว่าเป็นครั้งแรกที่เขาลองทานและอร่อยมาก
น้ำข้น อ่านี่นะฮะแล้วเห็นบอกว่าชอบถ่ายรูปด้วย
네, 맞습니 다.
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะไปเที่ยวสถานที่เที่ยวของของไทยที่พัทยา ที่นั่นถ้าได้ไปจะได้แบบว่ามีโอกาสได้ถ่ายรูปไหมฮะ หรืออยากไปถ่ายที่ไหนของไทยอีกไหมฮะ
아니면 태국에서 아, 이런 장소 가서 찍어보고 싶다 사진을 이런 게 있을까요?
어, 전에 이제 파타야에 갔을 때 굉장히 많은 사진을 또 찍어서
네. 네.
또 이제 어, 인터넷에 올려, 올렸던 적이 있었 고,
아, 네 네네.
어, 그리고 이번에도, 이번에는 좀 뭐 아쉽게도 못 찍을 수도 있지만, 뭐 또 기회가 된다면 다시 그 장소에 가서 사진을 또 찍고 싶어요.
네.
그 못 찍은 곳이 또 많아요.
네.
되게 이쁘고, 어,
네. 그 섬.
네, 그 섬에서 되게 아름답고 이쁜 곳이 있는데, 어, 이것저것 많이 못, 시간상 못 돌아다닌 게 좀 있어가지고
네. 네. 네.
아쉬워서 다시 한번 가서 찍어보고 싶습니다.
เขาบอกว่าตอนที่เคยไปเกาะอะค่ะคือเขาถ่ายรูปเยอะมาแล้วเคยอัพ
ฮะ
เอส เอ็น เอส ด้วยมีหลายคนชอบมากๆ ครั้งนี้เขารู้สึกว่าไม่น่าจะมีโอกาสกลับไปถ่ายที่นั่นแต่เขาอยากมากจริงๆ ถ้ามีโอกาสอยากกลับไปเกาะที่นั่นเพราะว่าเขาจำได้ว่ามันมีหลายมุมมากที่มันสวยงามแต่เขายังไม่ได้ถ่ายรูปเขาก็อยากถ่ายมากๆเลย
อ่า ซึ่งเมืองไทยมีอีกหลายที่ที่ให้ถ่ายรูปได้ฮะ
태 국이 진 짜 사진 찍기 이쁜 곳이 되게 많거든요, 태국이.
어, 어느 곳이 있을까 요?
ที่ไหนบ้างคะ
คุณจะได้รู้จักคำว่า Amazing Thailand ฮะ คุณซองอู
Amazing Thailand 이래 서 태국이 amazing하다고 하는구나를 바로 알 수 있어요.
ฮะเริ่มต้นจากบ้านนุ้ยก่อนได้เลยนะฮะ
일단 우리 엠씨분 집에서부터 시작이 된대요. 그 장소가.
ไปไหมฮะ
가실래요?
ดูก้ำกลืนจังเลยอ่ะ
가보실래요?
가야 되나요?
어, ต้องไปหรือเปล่าคะพี่พี่ 아니라고.
เขาบอกไม่ต้องไปฮะ
안 가도 된다고 기자님이.
แต่ถ้าไปจะมีกล้องอย่างเงี้ยทั้งหมดเลยตามไปด้วย
근 데 가 면은 이렇게 많은 카메라들이 기다리고 있을 거래요.
ไปไหมฮะ
가 실래요?
네, 가겠습니다.
ถ้าถ้าพี่พี่รอผมไป
ไปแน่ทุกคน
어, 기 자분들은 다 가시는 걸로.
ไปเนาะ เอาล่ะอาถามถึงผลงานบ้างเห็นว่ามีละครเรื่อง The Moment of eighteen เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างฮะซองอู
어, 열여덟의 순간은 어, 뭔가 열여덟 살에서 일어나는 그런 프리 청춘들의
네.
어, 뭔가 감성 청, 청춘 드라마입 니다.
네.
그런 뭔가 우리에게 일어날 법한, 어, 누구 에게나 일어날 법한 일들을 굉장히 솔직하고, 어, 솔직하게 담아낸 그런 작품입니다.
네. มันก็จะเป็นเรื่องราวของหนุ่มสาวอายุประมาณ สิบแปด นะคะ เขาบอกว่าแล้วทุกคนถ้าดูเรื่องนี้ก็จะอินมากๆ เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในชีวิตพวกเราจริงๆได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่านะฮะเราจะได้ติดตามกันเมื่อไหร่ยังไงฮะ
글쎄요.
ยังไม่แน่ใจ
ทุกคนจะรอฮะ
네, 어쨌든 기대하고 기다리는 걸 로
기대 해주세요. 네.
ติดตามรอคอยนะคะ
ถ้าได้ on air เมื่อไหร่โทรมาหาหนุ่ยได้เลยนะฮะ
방영 직전에 엠씨분께 전화 한 통 한번 부탁드린대요.
네, 아, 그럼 뭐 전화 드리겠습니다.
เดี๋ยวโทรหาละกันค่ะ
어떻게, 어떻게 드려야 될지 모르겠지 만.
ไม่รู้จะโทรหายังไงแต่ก็ตามนั้น
ฮะนอกจากงานละครสนใจงานด้านอื่นๆอีกไหมอ๋อ
어, 너무, 너무너무 많습니다. 네, 영화도 해보고 싶고, 뮤지컬, 뭐, 음악, 앨범 등등 다 도전해보고 싶습니다. 지금은 굉장히 욕심이 넘치는 때라서요. 아, 뭐든지 다 해보고 싶습니다.
เขาบอกว่าช่วงนี้คือเขามี passion มากๆ คือนอกจากซีรีส์แล้วเขาพร้อมที่จะลองทุกอย่าง อาจจะเป็นหนังภาพยนตร์ก็ได้ หรือจะเป็นแบบผลงานชิ้นต่อไป คือแบบได้หมดอะครับเพลงอัลบั้ม musical คือเขาพร้อมมากๆ
โอ้โห และเชื่อว่าแฟนๆ ก็รอคอยที่จะได้เห็นผลงานหลากหลายรูปแบบของเขาเหมือนกันนะฮะ แต่ช่วงนี้นุ้ยปวดปลายเท้ามากเลยฮะ อยากให้นั่งให้สวยพยายามจิกเก้าอี้สูงเหลือเกิน ขออนุญาตยกขาขึ้นแล้วกันนะฮะทุกคน ไม่ต้องแปลให้เขาฟังฮะ
하지 말라고 열심히 다리 저린 거 얘기하지 말래요. 네.
ต่อกันดีกว่าฮะถึงไอดอลในดวงใจของคุณซองอูเป็นใครกันแน่ฮะ
어, 닮고 싶은 롤모델 너무너무 너무너무 많은 것 같아요. 너무너무 많고, 그리고 선배님들 굉장히 존경하는 선배님들이 너무 많, 많 고,
네. 네. 네.
근데 이제 롤모델이라기보다는 어, 이제는 뭔가 옹성우로서의
네.
어, 뭔가 더 이름을 알리고
네.
또 나만이 할 수 있는 뭔가를 찾아내서 어, 그렇게 뭔가 옹성우가
네.
더 지금은 제가 더 포커싱이 맞춰져 있는 것 같습니다.
เขาบอกว่าคือเยอะมากๆไอดอลที่เขารู้สึกว่า inspire เขาก็เยอะ แล้วก็รุ่นพี่ที่เขา respect ก็เยอะมากๆ แต่คือตอนนี้อยากมาโฟกัสที่ตัวเขา
อ่า
อยากให้ ONG SEONG WU มีตัวตนมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีคนรักและรู้จัก ONG SEONG WU มากยิ่งขึ้น
อ๋อนะฮะเอาล่ะแฟนๆอยากรู้ว่าช่วงชีวิตของคุณช่วงนี้เป็นไงบ้างอยากรู้ว่าถ้าจะให้แนะนำเพลงสักหนึ่งเพลงอยากจะแนะนำเพลงอะไรฮะ
어떤 곡을 추천하고 싶으세요?
음, 어, 음, 음,
ให้เวลาตอบพรุ่งนี้ได้เลย
어,
아니 면 내일 대답을 해주셔도 된대요.
นะฮะ
<laughs> 네, 뭐, 추천하고 싶은 노래는요,
네.
같이 듣고 싶은 노래겠죠? 근데 그런 것들이 이제 오늘 팬미팅에서 또 보실 수 있을 거니까
네. 네.
기대해 주세요.
เขาบอกว่าเป็นเพลงที่ผมอยากฟังพร้อมๆกับแฟนคลับ
อ่า
แต่ถ้าอยากรู้ว่าเพลงอะไร ต้องมาเจอกันในแฟนมิทติ้งเย็นนี้
นี่ไป <laughs> ไปไหมฮะทุกคนวันนี้เราจะได้พบกันใช่ไหมฮะเดี๋ยวเรารอพร้อมๆกัน
듣는 걸로 해요.
คืนนี้
팬미팅 에서 ได้ค่ะ
뭐, 네, 기대해 주세요.
รอฟังดูนะครับ
แน่นอนทุกคนรอคอยฮะขอถามนิดนึงว่าการเป็นวันวันเนี่ยเปลี่ยนชีวิตคุณยังไงบ้างคุณสมอู
어, 굉장히 많은 것을 바꿔놨죠. 너무너무 많고 그 삶 자체를 좀 많이 어, 굉장히 가던 길에서 다른 문을 또 활짝 열어준 그런 계기가 되었고, 또 나라는 사람에 있어서도
네.
어, 내, 나 자신을 좀 가둬, 가둬져 있던 그런 나 자신을 많이 바꿀, 바꿀 수 있던 그런 아주 감 사한 계기가 되었던 것 같습니다.
네. เขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่เปลี่ยนชีวิตเขาเยอะมากแล้วเขารู้สึกขอบคุณมากๆเหมือนเราเดินอยู่ทางนึงเราก็ได้เจอประตูอีกอันนึงที่เราไม่เคยรู้จักหรือไม่เคยเห็นมาก่อนได้เปิดเข้าไปในประตูนั้นก็คือรู้จักตัวเรามากยิ่งขึ้นค้นคว้าตัวเองมากยิ่งขึ้นแล้วก็ได้พัฒนาตัวของเขามากยิ่งขึ้นเขารู้สึกขอบคุณมากๆสำหรับโอกาสด้วย
อืมครับในปีสองพันสิบเก้าดีฮะมีผลงานอะไรที่จะให้แฟนๆได้ติดตามอีกไหมฮะ
어, 우선 이제 아까 말했다시피 어, 드라마가 이제 기다리고 있고요.
네. 네.
언제 방영될지는 뭐 아직 잘 모르겠지만 예, 기다리고 있고요.
네. 네. 네.
그리고 또 드라마 이외에도 어, 어, 춤, 노래 뭐 등등 다양한 어, 방면에서
네.
여러분들을 찾아뵐 거니까
네.
어, 많이 기대해 주시고 많이 사랑해 주세요.
อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะก็คือจะมีซีรีส์เรื่องใหม่นะคะที่ชื่อ The Moment of eighteen ก็คือยังไม่มีวันที่ชัดเจนนะคะว่าจะ on air เมื่อไหร่แต่อยากให้ทุกคนติดตามดูแล้วก็สัญญาว่าจะขยันทำงานในหลายๆด้านอาจจะเป็นวงเพลงบ้างอะไรอย่างนี้แต่ก็ฝากให้ทุกคนติดตามด้วยนะคะ
อืมเอาล่ะครั้งนี้เป็นแฟนมีตติ้งครั้งแรกของเขาอยากให้ฝากอะไรถึงแฟนๆชาวไทยฮะ
네, 아, 어, 이번에 태국 오랜만에 왔는데 너무 반갑고요.
네.
그리고 또 큰 함성 해주셔서 너무 감사하고, 그리고 또 이제 앞, 이제 이따 팬미팅에서도
네.
어, 굉장히 큰 힘을 얻을 것 같고, 어, 좋은 무대, 좋은 모습 보여드릴 테니까
네.
앞으로도 많이 많이 사랑해 주시고, 어, 또 금방 올 테니까 기다려주세요. 네.
เขาบอกว่าอย่างที่บอกตอนแรกนะคะก็คือรู้สึกดีมากๆที่มาประเทศไทยอย่างที่บอกเราไม่ได้เจอกันนานเนาะขอบคุณมากๆสำหรับความรักที่อบอุ่นมากๆตั้งแต่ก้าวแรกที่เขามาถึงทุกคนต้อนรับเขาดีมากๆวันนี้เขามั่นใจว่าแฟนๆทุกคนให้ให้กำลังใจเขาเยอะมากๆเขาจะเติมพลังเต็มที่กลับไปเติม
ครับ
energy เต็มที่กลับไปแล้วก็จะตอบแทนความรักด้วยงานแล้วก็ ONG SEONG WU ที่ดีมากขึ้นอยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็รักแล้วก็สัญญาว่าจะกลับมาหาทุกคนอีก
เชื่อว่าแฟนๆในวันนี้ก็เตรียมตัวความพร้อมเตรียมความพร้อมมาพร้อมเหมือนกันที่จะได้พบกับคุณในค่ำคืนนี้แน่นอนฮะเอาล่ะสุดท้ายนี้ฮะพูดอะไรสักนิดนึงเป็นภาษาไทยดีกว่า
네.
가
ได้ไหมฮะ
능할까요?
<clears throat> 네.
มี มีคำไหนที่พูดได้มั้งไหมฮะ
기 억나는 태국어 지금 있으세요?
어, 사실 연습해놨는데요.
ผมซ้อมมา
อ๋ออ๋ออ๋อ
คุณคุณคุณครับ ยิ้มสวยจังเลยครับ맞나요?
คุณครับยิ้มสวยจังเลยครับ
네, คุณครับยิ้มสวยจังเลยครับ
ได้นะ
เออ괜찮아요. 잘하시. ไม่มี
คนไหนฮะบอกสิคนไหน
어떤 어 떤 분 어떤 분이 미소가 아 름다웠나요?
ชี้เลยฮะคนไหน
<laughs> ทุกคนเลย
เอาทุกคนเลย นะฮะ ให้เราสอนเขาสักหน่อยดีไหม
한마디 더 가르쳐 드려도 될까요?
บอกที่พูดอันเมื่อสักครู่นี้มันดูห่างไกลเกินไป
이거는 뭔가 안 친한 사람한테 하는 그런 말인 것 같았대요. 지금 태국말 하는 게
คุณครับดูห่างไกลไปถ้าพูดกับแฟนๆพูดว่าหนูครับ
หนูครับ 이라고 하셔야 돼요. 팬들 부를 때는 หนูครับ
หนูหนูครับหนูครับ
หนูครับ
หนูครับ
ที่คิดถึงหนูนะครับ
พี่พี่พี่
ที่คิดถึงหนูนะครับ
หนูครับพี่คิดถึงหนูนะครับ
พี่ ได้ฮะได้ได้ได้
네, 좋았어요, 좋았어요.
ขออีกทีหนึ่งขออีกทีหนึ่งหนึ่งสองสาม
한 번만 다시 부탁 드릴게 요.
หนูครับพี่คิดถึงหนูนะครับ
อุ้ยชัดมา
어, 너무 잘하셨어 요.
ก วันนี้ขอบคุณมากเลยฮะนะฮะขอบคุณมากๆเลยแล้วเดี๋ยวเราพบกันตอนเย็นนี้นะครับกับการแฟนมิทติ้งของคุณในครั้งแรก
오늘 너무 감사합 니 다. 이따 오후 에 만나겠습니다.
ขอบคุณนะขอเสียงปรบมือให้กับเขาด้วยฮะขอบคุณฮะ
오 늘 감사합 니 다.
감사합 니 다.
사 진 촬 영 하시겠습 니 다.
และตอนนี้นะฮะเชิญพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับเก็บภาพบรรยากาศนะครับ
사진 촬영 바로 시작하겠습니다.
ซองอูนะฮะ โพสหกสิบแปด action ให้กับพี่ๆสื่อมวลชนฮะ สวัสดีหน่อยดีไหมฮะ สวัสดีครับ เย้ ทั่วๆเลยฮะขอเวลาที่คุณซองอูจะอยู่นี้อีกประมาณครึ่งชั่วโมงเลยครับบอกเขา เรียบร้อยไหมฮะ โอเคนะฮะสื่อมวลชนอย่างนะทางนู้นนิดหนึ่งฮะทางนู้นนิดหนึ่งขวามือ นี่ หลากหลายสื่อรัวชัตเตอร์กันสุดฤทธิ์นะฮะ โอเคเรียบร้อยขอบคุณนะครับขอบคุณครับ นะครับฝากพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะครับว่าวันนี้